รองจาก Cyberpunk ก็เกมนี่แหละที่กว่าจะได้เล่น แต่มันจะสมการรอคอยหรือเปล่า มาดูกันใน Dying Light 2 Stay Human Video Review เหลือแต่ Dead Island 2 ไม่รู้จะได้เล่นไหม แล้วจากเหตุการณ์ในเมืองฮาราน มนุษยชาติสามารถสร้างวัคซีนต้านไวรัส THV แต่ความวัวยังไม่ทันหายความไฟก็มาแทน เมื่อองค์กร GRE ต้องการใช้ไวรัสในการสร้างอาวุธ ไม่นานไวรัสพันธุ์ใหม่ก็หลุดออกมาสู่โลกภายนอกทำให้มนุษยชาติล่มสลายอย่างรวดเร็ว วันเวลาผ่านไป 15 ปีนับจากการระบาด เราจะรับบทเป็นเอเดนคอร์ดเวล เขาคือหนึ่งในบุคคลที่ถูกขนานนามว่าพิลกริม พิลกริมเป็นเหมือนมือปืนรับจ้าง เพราะเขาเดินทางรอนแรมไปทั่ว รับงานจากคนทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม พิลกริมก็ทำได้ แต่เอเดนมีเป้าหมายของตัวเอง เขากำลังตามหาน้องสาวที่พลัดพรากตั้งแต่วัยเด็ก โดยที่เบาะแสล่าสุดทำให้เขาเดินทางมาที่เมืองเวเลดอร์ เมืองที่เคยถูกปิดกั้นจากโลกภายนอก เพื่อขังผู้ติดเชื้อไว้ข้างใน แต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นกำแพงที่ปกป้องคนข้างในจากโลกภายนอก แต่ก็ยังไม่วายที่คนในเมืองนี้จะมีการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย จนเกิดเป็นปัญหาที่อยู่มาถึงปัจจุบัน และเอเดนก็เป็นตัวแปรใหม่ที่จะชี้ชะตาเมืองเวเลดอร์ ตอนเปิดครั้งแรกผมถึงกับพูดเลยว่างี่เง่าชีพเลย คือต้นเหตุของเรื่องมันเล่นกันง่ายๆแบบนี้เลยนะ แค่ว่าไวรัสพันธุ์ใหม่หลุดออกมาแพ้หมดโลกจบ แต่ยิ่งได้เล่นเกมนี้มันก็ยิ่งย้ำเตือนว่าทำไมผมถึงชอบ Fallout New Vegas เพราะการเขียนเรื่องแบบนี้นี่เอง ด้วยความที่เกมนี้ได้คนเขียนบทคนเดียวกันทำให้สไตล์การออกแบบในแต่ละ quest มันจะมีกลิ่นอายที่คล้ายกันมาก ต่างกันแค่ว่านี่คือเกมแอคชั่นไม่ใช่ RPG เต็มรูปแบบ แต่ละ quest ของ Dying Light 2 จะเป็นเรื่องที่แบบมีดราม่าตลอด แทบไม่มี quest ไหนที่มาแบบง่ายๆ แบบนาย A ผิดนาย B ถูกแค่นี้จบไม่มี ขนาดว่าเป็น quest สั้นๆ ให้เราไปเอาของมาจากที่หนึ่งก็ยังอุตส่าห์มีดราม่าส่งท้าย แบบคนที่ให้ quest ไม่ได้พูดความจริงทั้งหมด ของที่ให้ไปเอามาไม่ได้จะเก็บแต่จะฉีกทิ้ง คนที่โดนลักพาตัวแท้จริงแล้วเป็นการจัดฉาก นี่แค่ตัวอย่างจากบาง quest คือมันมาบ่อยจนเริ่มเดาได้เลยว่าทุก quest ต้องไม่จบสวย ต้องมีดราม่าตลอด พวกที่จบง่ายๆก็มีเหมือนกันแหละ แบบพวก quest ที่เป็น challenge ให้เราทำเวลาทำแต้มอะไรแบบนี้ พวกนี้จะมีเนื้อเรื่องง่ายๆ แต่ถ้าไม่ใช่แบบนี้ก็ดราม่าตลอด ซึ่งมันก็เป็นเสน่ห์ที่ทำให้เราอยากลองเล่นทุก quest เหมือนติดละครไทยอ่ะแบบดูสิใครจะตบกันอีก
Stop! One wrong move and I skewer you like a pig.
เรื่องราวหลักๆของภาคนี้มันคือการใช้คอนเซปต์จากภาคแรก ที่ตัวเอกเป็นสายลับสองหน้า แต่คราวนี้มันไม่ใช่เนื้อเรื่องเส้นตรง ภารกิจสองหน้าจะเป็นการตัดสินใจของเราทั้งสิ้น ทั้งเกมนี้คุณจะได้เจอเรื่องราวแบบสีเทาๆ ไม่มีใครเป็นธรรมะหรือว่าอาธรรมซะทีเดียว อยู่ที่เราจะตัดสินว่าควรจะเลือกทางไหน ใครสมควรจะได้ ใครสมควรจะเสีย และแน่นอนว่าทุกทางเลือกมีผลที่ตามมา อาจจะไม่ได้เห็นตอนนี้ แต่พอเล่นไปสักพักคุณจะเจอแบบ อ้าว ชิบหายแล้ว ก่อนหน้านี้เราทำคนนี้ไว้นี่หว่า การตัดสินใจจะเกิดเป็นช่วงๆ ที่จะเปลี่ยนเรื่องราว เปลี่ยนทัศนคติของคนอื่นที่มีต่อตัวเอเดน และไม่ใช่แค่เนื้อเรื่องหลัก quest เสริมบางตัวก็เป็นแบบนี้ คือรู้สึกเลยว่าถ้าเกมนี้ไม่ได้เป็นแอคชั่นผสม RPG แต่เป็น RPG แบบเต็มสูบ มันก็คือ Fallout ดีๆ นี่เอง คือตั้งแต่ภาคแรก Dying Light ก็ถือเป็นเกมซอมบี้ที่มีเนื้อเรื่องดีที่สุดเกมหนึ่งเลย และในภาคนี้เขาก็ยกระดับมันขึ้นไปอีก เอาแค่ในด้านเนื้อเรื่องนี่ก็ถือเป็นเกมที่น่าลองแล้วครับ และจริงๆไม่ต้องเล่นภาคแรกก็ได้ เล่นภาคนี้เลยก็สนุก
Go. Andale, Aiden. Make me proud.
ด้วยความที่คนในโลกของ Dying Light 2 ต้องอาศัยที่สูงเพื่อเป็นที่หลบภัยจากซอมบี้ ในภาคนี้เราเลยได้เห็นชีวิตที่อยู่บนดาดฟ้า มีการเพาะปลูก มีการตัดไม้ มีสิ่งปลูกสร้าง ที่ทำเอาไว้บนหลังคาตึก เป็นโลกสไตล์ post apocalypse ที่มีเอกลักษณ์ แล้วก็สวยงามมาก ทั้งที่เป็นโลกหลังหายนะ แต่เกมนี้คือเราเดินชมวิวกันได้เลย จนผมแปลกใจมากว่ามันไม่มี photo mode ได้ยังไง และถึงมันจะไม่ใช่เกมที่ใหญ่แบบ Far Cry ขนาดพื้นที่ของเมืองเวลดอร์ก็พอกับการ free running กันแบบจุใจ และอีกอย่างที่สร้างบรรยากาศให้กับเกมนี้ก็คือเสียง ทั้งเสียงเพลงกับเสียงประกอบ ในจังหวะที่เราเริ่มทำความเร็ว เริ่มกดใช้ท่า parkour แบบตรงจังหวะ เพลงประกอบจะเริ่มเร้าขึ้นตามการกระทำของเรา ยิ่งคง speed ได้ยิ่งกดถูกจังหวะ เพลงก็จะเร้าใจขึ้น หยุดเมื่อไหร่เพลงก็จะ fade ออกช้าๆ มันสร้างบรรยากาศเหมือนกับว่าเราเป็นนัก free running จริงๆ ทั้งที่ในความจริงผมก็นั่งอ้วนอยู่กับเก้าอี้คอมนี่แหละ เสียงประกอบฉากที่เป็น background ก็ทำได้ดี อย่างแบบเวลาอยู่ในช่วงกลางคืน เสียงรอบด้านจะเป็นเสียงผู้ติดเชื้อกับเสียงผู้รอดชีวิต ที่กำลังจะกลายเป็นผู้ไม่รอดชีวิต มันให้ความรู้สึกวังเวงแล้วก็ขนลุกไปในตัว แต่เกม Open World จะน่าสนใจสักแค่ไหนถ้าขาดคอนเทนต์ นอกจาก quest หลักกับ quest เสริม มันยังมีพวกกิจกรรมที่แบบฟาร์มของทำ challenge สู้บอส หรือว่ายึดฐานศัตรู ที่บางอย่างจะผูกกับเวลากลางวันกลางคืน และที่น่าสนใจที่สุดคือบางสถานที่เราจะสามารถปลดล็อก และมอบมันให้กับฝ่ายไหน ระหว่างประชาชนกับฝ่ายกฎหมาย การมอบศูนย์จ่ายน้ำกับไฟฟ้าให้กับฝ่ายหนึ่ง มันจะเป็นการปลดล็อกตัวช่วยที่ได้จากฝ่ายนั้นโดยเฉพาะ สายผู้รอดชีวิตจะเป็นตัวช่วยในการ free running สายกฎหมายก็จะเป็นตัวช่วยในด้านอาวุธ และสถานที่พวกนี้ไม่ได้มีพอสำหรับทุกฝ่ายทำให้เราต้องเลือกว่าเราจะมอบของพวกนี้ให้กับฝ่ายไหนบ้าง โดยรวมแล้วคุณจะได้ใช้เวลาอยู่กับเกมนี้อย่างต่ำก็ 30 ชั่วโมง ในกรณีที่ไม่ฟาร์มของไม่สำรวจเยอะ เล่นเอาจบอย่างเดียวนะ แต่ถ้าเอาแบบเต็มที่เลยเก็บทุกอย่าง 50 ชั่วโมงก็ยังไม่จบ แต่ด้วยความที่มันเป็นเกมแอคชั่นกึ่ง RPG นี่แหละ ที่ชุดอาวุธแล้วก็ตัวละครเราจะมี rank ที่ต้องเอาไปวัดกับศัตรูทำให้บรรดากิจกรรม quest หรือว่าสถานที่ปลดล็อก จะมีเป้าหมายคล้ายๆกัน นั่นก็คือการฟาร์ม ฟาร์มไอเทม ฟาร์ม XP ฟาร์มทรัพยากร คือมันถึงขนาดที่ว่าจุดฟาร์มที่แสดงในแผนที่ไอคอนที่โชว์จะไม่หายไป แม้ว่าเราจะเก็บของมาหมดแล้ว เพราะเขาปล่อยให้เรากลับมาฟาร์มของได้ตลอด ถ้า rank ของตัวละครเรามันสูงขึ้น อาวุธกับของแต่งตัวที่ได้ก็จะมี rank สูงตาม ให้เรากลับมาฟาร์มของที่เดิมได้ โดยไม่เจอของที่เลเวลต่ำเกิน ใครชอบเกม RPG แบบเก็บ loot ก็น่าจะถูกใจ แต่ถ้าใครเบื่อกับเกมที่ต้องอยู่กับการฟาร์ม คุณอาจจะทนเล่นเกมนี้ได้ไม่นาน และพวก mission สุ่มที่โผล่มาให้เราฟาร์ม XP มันก็ค่อนข้างจะซ้ำๆกันไปหน่อย รวมๆก็คือการช่วยคนหรือไม่ก็ฆ่าซอมบี้ ถ้าทำมันก็ได้ XP เยอะ แต่บ่อยๆเข้าเราก็จะเริ่มขี้เกียจละ ปล่อยมันตายไปเหอะเบื่อ ยิ่งถ้าใครติดใจการ invade เข้าไปเล่นเป็นซอมบี้ในเกมของคนอื่น ที่เราเคยเล่นกันในภาคแรก มาภาคนี้จะผิดหวังมาก เพราะเขาตัดมันทิ้งไปเลย เหลือแค่การ co-op แบบธรรมดา ตามไปช่วยคนอื่น หรือว่ารอให้คนอื่นมาช่วยแค่นั้นเอง คือมันก็เป็นเกมซอมบี้แบบ Open World ที่สวยงาม มีอะไรให้ทำติดต่อกันเยอะ แต่มันก็ไม่ใช่เกมที่นำเสนอความแปลกใหม่ แถมด้อยกว่าภาคแรกตรงที่ไม่มี PVP เนี่ยแหละ ระบบชูโรงของ Dying Light คือเวลากลางวันกลางคืน ด้วยความที่ซอมบี้ระดับโหดจะไม่สามารถทนแสง UV ได้ทำให้ในช่วงกลางคืนจะอันตรายขึ้นเท่าตัว จากซอมบี้เดินกันช้าๆกลายเป็นวิ่งไล่กันแบบเต็มฝีเท้า การ free run การฟาดฟันระยะประชิด มันเลยเป็นเอกลักษณ์มาตั้งแต่ภาคแรก ที่ต่างไปก็คือในภาคนี้เราจะไม่มีอาวุธปืน ในภาคแรกเรายังหาปืนมาใช้ได้บ้าง แงะรถตำรวจ แงะกล่องบางที่ก็มีให้ใช้ ภาคนี้คือไม่มีเลย มีอาวุธยิงบ้างแหละ แต่ปืนจริงๆแบบภาคแรกไม่มีแล้ว และกว่าจะได้อาวุธยิงในภาคนี้ คุณต้องเล่นไปอย่างต่ำ10 ชั่วโมง ช่วงแรกคือหวดกันอย่างเดียว อีกอย่างที่ต่างกันคือมันมีความเป็น RPG เยอะขึ้น เหมือนเกมแอคชั่นผสม RPG แบบ Assassin's Creed คือในภาคแรกมันก็มีการแบ่งอาวุธด้วยระดับสี แต่ศัตรูมันไม่ได้มีเลเวลชัดเจนขนาดนี้ เพราะอย่างนี้เราจะได้ฟาร์มของฟาร์มเลเวลเยอะกว่าที่เคยทำในภาคแรก เพื่อให้เราสู้ได้ การปลด skill จะยุ่งยากกว่าเดิม เราต้องใช้ยากระตุ้นในการอัปเกรดพลังชีวิตหรือ stamina skill ต่อสู้จะขึ้นอยู่กับพลังชีวิต ส่วน skill ที่เกี่ยวกับความคล่องตัวจะขึ้นอยู่กับ stamina เราต้องใช้ยาอัปเกรดพลังจนถึงระดับที่กำหนด ค่อยปลดด้วยแต้ม skill ที่ก็ได้จากการเก็บ XP เหมือนกับในภาคแรก และถึงเราจะใช้ยากระตุ้นจนได้ skill ครบทุกอย่างแล้ว เราก็ยังใช้ยาเพื่ออัปเกรดพลังต่อได้ ที่เราก็ต้องตามหาว่ามันซ่อนอยู่ไหนบ้าง ในเมื่อการสำรวจโลกมันคือการทำให้เราเก่งขึ้น ความท้าทายมันก็เลยอยู่ในจุดนี้ บรรดาจุดฟาร์มของที่เป็นเหมือนกับ dungeon ส่วนใหญ่จะเป็นสถานที่ที่อยู่ในอาคาร ในช่วงเวลากลางวัน พวกซอมบี้ระดับโหดจะรวมตัวกันอยู่ในนี้ทำให้มันสู้ยากมาก ทางที่ดีคือมาตอนกลางคืนที่พวกซอมบี้มันออกไปกันเยอะแล้ว แต่การเข้าที่มืดหรือว่าอยู่ในช่วงเวลากลางคืน ไวรัสในตัวเราจะเริ่มลุกลาม ถ้าภูมิคุ้มกันเราหมดเราก็จะกลายเป็นซอมบี้ เราต้องใช้ยาช่วยหรือไม่ก็หาแสง UV เพราะงั้นเราต้องวางแผนนิดหนึ่ง จะเข้าไปบู๊ตั้งแต่กลางวันเลยก็ได้ อาจจะเสี่ยงหน่อย แต่ถ้าฆ่าหมดก็จะยิ่งได้ของเยอะ หรือว่าเน้น stealth เข้าไปในช่วงกลางคืน เก็บของแล้วเผ่นดีกว่า แต่ถ้าพลาดไปเจอซอมบี้ Howler เราก็จะเจอกับการไล่ล่า การอัปเกรดอาวุธกับอุปกรณ์จะต้องใช้เงินกับ trophy ที่ได้มาจากการฆ่าซอมบี้ระดับสูง ยิ่งอัปเกรดไปไกลก็ยิ่งต้องใช้ trophy ที่หายาก คือเล่นไปไม่นานคุณจะเริ่มรู้ตัวว่าการหนีไม่ช่วยอะไรมาก ถ้าอยากจะทำให้ mod อาวุธแรงขึ้น ยาฮิวได้ดีขึ้น คุณต้องบวก บวกแล้วก็เก็บ trophy มาอัปเกรด พอเรายิ่งเก่งก็ยิ่งบวกศัตรูได้ดีขึ้น ยิ่งฟาร์มเอาของดีมาได้ แต่ถึงเราจะเก่งขึ้น มันก็ยังมีศัตรูบางตัวที่เราต้องระวัง ก็ไม่ใช่อะไร มันก็คือเจ้า Volatile ที่เราวิ่งหนีมาตั้งแต่ภาคแรก ขนาดว่าเราเลเวลเกินมันไปเยอะแล้ว ถ้าไม่ระวัง Volatile ก็ยัง one shot kill เราได้ แต่อย่างที่เห็นครับ ถ้าใครชอบเกม Open World ที่แบบดูดวิญญาณด้วยการฟาร์มของเก็บนู่นเก็บนี่ อัปเกรดจนกลายเป็นเทพเจ้า Dying Light 2 คือเกมสำหรับคุณเลย แต่อย่างที่ผมบอกในช่วง Presentation นี่คือเกมที่ดี เกมที่สนุกเลยแหละ แต่มันไม่ใช่เกมที่นำเสนออะไรใหม่ ถึงการต่อสู้มันจะดุเดือดขึ้น แต่มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับภาคแรกมาก จะมีอะไรที่รู้สึกใหม่จริงๆ ก็คือการบินด้วยพาราไกลเดอร์ แต่นอกนั้นก็ไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้น และด้วยความที่มันเป็น RPG ยิ่งกว่าภาคแรก ถ้าเกิดว่าใครติดฟาร์ม เนื้อเรื่องไม่เดินวิ่งเล่นไป 10 กว่าชั่วโมง รู้ตัวอีกทีคุณจะเลเวลเกิน quest หลักไปไกลมาก เจอบอสโดนเราฟัน 3 ทีร่วง โดนไล่ล่าไม่หนี ยืนฟันเรียงตัวฟาร์มเอาของไปอัปเกรด เพราะงั้นไม่ต้องพูดถึงการ co-op เลยไม่จำเป็น และผมขอให้ระวังการกด quick join เข้าไปหาคนอื่น เพราะเกมนี้ไม่มีแบ่งว่าใครเล่นเนื้อเรื่องถึงไหน คุณอาจจะไปโดน spoil ตอนจบ เพราะว่ากด join co-op คนอื่นนี่แหละ และการไล่ล่าในช่วงกลางคืน ที่มันเป็นเอกลักษณ์ของ Dying Light มันก็ไม่ค่อยรู้สึกกดดันอะไรขนาดนั้น คือในช่วงกลางคืนเราจะได้โบนัส XP จากทั้งสองสาย แต่ถ้าตายเราจะเสียมันไป ต้องอยู่ให้ถึงเช้าเราถึงจะได้แต้มโบนัส แต่แต้มโบนัสมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมาก ไม่ใช่แบบได้ทีเป็นพันอะไรแบบนั้น อย่างมากก็ 700-800 ที่เราไปทำ quest เอาก็ได้ ที่น่าเสียดายมากกว่าคือพวก trophy ที่เราเก็บจากศัตรู คือในช่วงหลังผมไม่แคร์แล้วว่าจะตายแล้วเสีย XP ขอ loot จากซอมบี้อย่างเดียวพอ มันน่าจะสนุกกว่านี้ถ้าเกิดว่าเขาให้โบนัส XP เยอะขึ้น หรือว่าถ้าตายแล้ว loot ทุกอย่างที่เก็บมาในช่วงกลางคืนจะหายหมด อย่างเนี้ยมันน่าจะมีเป้าหมายมากขึ้น ที่ทำให้เราอยากรอดไปถึงเช้า แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แบบนั้นอะเก็บของหมดแล้วฆ่าตัวตายกลับ checkpoint ยังได้เลย
Aw, I didn't know you cared.
Fuck you.
ตอนที่ Dying Light ออกมาในปี 2015 ณ เวลานั้นมันก็ถือเป็นเกมภาพสวยประจำปี ถึงจะมี Witcher 3 มี Fallout 4 แต่ Dying Light ก็ไม่แพ้เกมอื่นเลย และในปีนี้เขาก็ทำมันอีกครั้งหนึ่ง คือนอกจากรายละเอียดฉากจะแน่นอยู่แล้ว ลูกเล่นกราฟิกก็ยังจัดเต็ม ขาดอยู่อย่างเดียวที่ผมไม่เห็นในเกมนี้คือลูกเล่น Dynamic Shadows ที่เงาจะเกิดแบบเรียลไทม์จากจุดกำเนิดแสง แต่เท่าที่มีในตอนนี้มันก็เป็นเกมที่ดูดีมาก การปรับแต่งออปชันก็มาครบอย่างที่เกม PC ควรจะปรับได้ ตัวเลือกในการตั้งกราฟิกก็เรียบง่ายขึ้น และถ้าคุณเป็นคนที่ใช้การ์ดจอ Nvidia RTX คุณจะได้ประสบการณ์ที่เหนือขึ้นไปอีก นับจาก Cyberpunk 2077 ก็มีเกมนี่แหละที่ใช้พลังของ Ray Tracing ได้อย่างเต็มที่ เริ่มจากตัวแรก Ray Trace Soft Shadows พอคุณเปิดตัวนี้ เงาของวัตถุจะมีขอบเนียนขึ้น มีการไล่ระดับความจางจากมุมของแสงอาทิตย์ เพื่อให้เงาดูเป็นธรรมชาติ และพวกวัตถุเล็กๆ อย่างต้นไม้ใบหญ้า มันก็จะมีเงาอย่างที่ควรจะเป็น ตามด้วยเอฟเฟกต์ Ambient Occlusion ที่ทำให้จุดอับแสงมีความมืดอย่างที่ควรจะเป็น ถ้าในที่อับมันสว่างมันก็จะดูไม่สมจริง แต่หลังจากเปิด Ray Trace Ambient Occlusion ภาพเกมก็จะเริ่มสมจริงขึ้นทันที และอีกฟีเจอร์ที่ส่วนตัวผมชอบที่สุดในบรรดาเอฟเฟกต์ของ Ray Tracing เลย นั่นก็คือ Ray Trace Global Illumination ที่จะทำให้แสงมีความเป็นฟิสิกส์ ถ้าเราไม่เปิดตัวเลือกนี้ เกมจะใช้การให้แสงแบบในเกมของยุคที่แล้ว ที่ฉากกับวัตถุจะมีความสว่างแปลกๆ ทั้งที่ไม่อยู่ในมุมของแสง แต่ในการให้แสงของ Ray Trace Global Illumination Ray Tracing จะทำการคำนวณการกระทบของแสงอย่างละเอียด ถ้าพระอาทิตย์อยู่ในจุดไหน ความสว่างก็จะเป็นไปตามนั้นแบบสมจริงมากๆ ตามด้วยฟีเจอร์ที่ท่านผู้ชมน่าจะรู้จักกันดี Ray Trace Reflection มันทำให้พื้นผิวแต่ละอย่างเกิดภาพสะท้อนอย่างที่ควรจะเป็น คุณจะเห็นภาพสะท้อนของบางอย่างที่ไม่อยู่ในมุมกล้อง และมันจะเกิดขึ้นแบบเรียลไทม์ไม่ใช่ภาพสำเร็จรูป ตบท้ายด้วย Ray Trace Flashlight มันจะทำให้ไฟฉายของผู้เล่นมีการสะท้อนอย่างเป็นธรรมชาติ ปกติเวลาเราส่องไฟฉายในเกมอื่น ความสว่างก็จะอยู่ตรงจุดที่แสงกระทบอย่างเดียว แต่ Ray Trace Flashlight จะทำให้จุดกระทบมีการฉายความสว่างไปรอบๆ คล้ายๆกับไฟฉายในโลกความจริง คือพอเปิดทุกฟีเจอร์ของ Ray Tracing ผมกลับไปเล่นภาพแบบธรรมดาไม่ได้เลย ปรับ High ทุกอย่างก็ยังทาบไม่ติด แต่ก็แน่นอนว่าฟีเจอร์ Ray Tracing มันเป็นเอฟเฟกต์ที่กินเครื่องหนักที่สุด การเปิดทุกฟีเจอร์ เครื่องผมที่ใช้ Nvidia GeForce RTX 3080 กับ Core i9 10900K จากเล่นอยู่ 80-90 เฟรม บนความละเอียด 1440p กลายเป็นลงไปอยู่ 50-60 เฟรม แต่คนที่ใช้ Nvidia GeForce RTX ก็มีสิทธิพิเศษอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือ Nvidia DLSS DLSS คืออะไร ชื่อเต็มของมันคือ Deep Learning Super Sampling มันเป็นการใช้ระบบ AI ที่อยู่ในการ์ดจอ Nvidia GeForce RTX ในการสร้างภาพเกมขึ้นมาใหม่ DLSS จะทำการลดความละเอียดภาพ และชดเชยคุณภาพที่เสียไปด้วยระบบ AI ที่จดจำภาพกราฟิก เพื่อลดการประมวลผลจากเครื่องหลัก ผลที่ได้ก็คือ frame rate จะสูงขึ้น โดยที่คุณภาพกราฟิกไม่ได้เสียไปจากเดิมมาก ในเกมนี้จะมีตัวเลือกให้เราปรับ 3 ระดับ นั่นก็คือ Quality Balance และก็ Performance แต่ละแบบก็จะเน้นไปคนละทางระหว่างคุณภาพกับประสิทธิภาพ ในการปรับระดับ Balance ผมได้ frame rate กลับคืนมาอยู่ที่ 70 เฟรม และพอปรับขึ้นเป็น Performance ผมก็ได้ frame rate อยู่ที่ระดับ 80 แม้จะมีบางอย่างที่ต้องแลกหน่อย คือความละเอียดในภาพสะท้อน หรือว่าวัตถุบางชิ้นอาจจะไม่ค่อยชัด แต่ด้วยประสิทธิภาพระดับนี้ พร้อมกับเอฟเฟกต์ Ray Tracing แบบเต็มสูบ มันก็ถือว่าคุ้มมากๆ แม้ว่าตัวเลือกการ Upscale เพื่อเร่งประสิทธิภาพของ Dying Light 2 จะไม่ได้มีแค่ DLSS แต่ DLSS ก็ดีกว่าทุกตัว เพราะผลลัพธ์ที่ออกมา ถ้าใครไม่สังเกตจริงๆ DLSS จะมีผลน้อยมากกับคุณภาพกราฟิก โดยภาพรวม Dying Light 2 ก็คืออีกเกมที่ใช้ Ray Tracing กับ DLSS ได้อย่างยอดเยี่ยม ยิ่งด้วยความที่เกมนี้เป็นเกมที่เด่นในเรื่องของความมืดกับความสว่าง การใช้ Ray Tracing ก็ยิ่งทำให้มันสมจริง ซึ่งนี่คือสิทธิเฉพาะสำหรับเจ้าของการ์ดจอ Nvidia GeForce RTX ใครเป็นเจ้าของการ์ดจอรุ่นนี้ ถ้าคุณได้ลองเกมนี้สักครั้ง คุณจะไม่ผิดหวังเลย แต่ในด้านประสิทธิภาพของเกมนี้ มันก็มีปัญหาหนึ่งที่ค่อนข้างจะเป็นหัวใจหลักเลย คือมันเป็นเกมที่กินแรงเครื่องสูงมาก มันเป็นเกมที่รีดเอาพลังจากทุกอย่างที่เรามี CPU เท่าไหร่ การ์ดจอเท่าไหร่ พี่ท่านใช้เต็มสูบ คือนอกจากมันจะกินเครื่อง มันก็มีปัญหาการ Optimize อยู่บ้าง เพราะในหลายฉาก frame rate มันจะแกว่งเหลือเกิน บางฉากพุ่งไป 80 บางทีก็ลงมา 50 ขนาดคอมแรงๆ ยังปาดเหงื่อ คอมกลางๆ นี่คือไม่ต้องพูดถึง เพราะงั้นถ้าใครอยากเล่นเกมนี้บน PC อย่าไปดูความต้องการขั้นต่ำเด็ดขาด ไม่ช่วยอะไรทั้งนั้น ความต้องการขั้นต่ำจริงๆ คือขั้นแนะนำ สูงกว่าขั้นแนะนำเท่านั้นถึงจะลื่น และถึงตลอดการเล่นผมจะไม่เจอเกมล่ม แต่พวกบั๊กพวก glitch ก็ยังมีให้เห็น อย่างปุ่ม Survival Sense ที่ใช้สแกนพื้นที่ มันจะชอบกดไม่ติด ต้องกดย้ำแล้วย้ำอีก สู้บอสอยู่ดีๆ บอสตกลงไปใต้โลก หรือที่ผมเจอตลอดในช่วงแรก คือ quest ที่ทำไปแล้วจะเด้งกลับมาใหม่ ทุกครั้งที่ผมเปิดเกม คือมันก็ไม่ได้ถึงขั้นทำเกมพัง แต่มันก็น่าหงุดหงิด ก็หวังว่าในอนาคตเขาจะ patch ให้มันดีขึ้น หรือดียิ่งกว่าคือทำให้มันกินเครื่องน้อยกว่านี้ คนคอมไม่แรงจะได้เล่นกันบ้าง
What, you think I did that on purpose? Give me a break.
ถือเป็นการสานต่อที่ยังรักษามาตรฐานของ Dying Light ไม่ได้ถึงกับเป็นเกมยอดเยี่ยม แต่ก็เป็นเกมที่คุ้มค่า ถ้าคุณไม่ใช่คนที่เบื่อง่ายกับเกมที่แบบฟาร์มของเก็บ loot คุณก็จะไม่ผิดหวังกับเกมนี้